โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสุ่มลูกซอง อีโว นะครับลูกซองยาว อี โว เนาะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะครับผม ใหม่เนาะไม่ได้อยู่ใหม่เนาะนี่ลัคกี้รอย่อนะครับผม ก็มาในอะไรค่าเดิมเลยนะคนดูก็สีเขียวก็ หนึ่งพิมพ์เขียวแล้วก็สามหิน อี โว นะ ก็ประมาณนี้นะ สี่สีนะครับผมก็มาดูกันว่าเพชร สองพันแปดร้อย นี่จะพอหรือเปล่านะ มามันไม่ให้ใช้อ่า หินแปลงร่างนะครับผมนะ เพราะว่าเป็นการกลับมาแล้วก็ จี เอ็ม บอกเลยว่า ถ้าใครไม่ได้ไม่ต้องรอวันสุดท้ายนะครับผม จี เอ็ม บอกว่าไม่มีทางเอามาเติมครบแล้วได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นของกลับมาเนาะครั้งนี้แน่นอนนะครับ จี เอ็ม บอกนะไปดูช่อง จี เอ็ม ได้นะครับผมมาเดี๋ยวผมสุ่มเลยดีกว่า ครับห้าครั้งไปเลยนะครับผม โอเคออกแล้วครับผมอันแรกนะ โอเคไปต่อ ไม่ออก ไม่ออก ดูช้าๆเดี๋ยว เดี๋ยวมันเร็วเกินไปนะครับผม
โอเคนะคุณดูวันนี้จะมาสุ่มรหัสฟีฟายไม่มีเกลือของเว็บคนดังนะครับผมนุกเกอร์โซนนะครับเว็บนี้ยืนยันตัวตนแล้วน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีเพจให้ติดต่อด้วยนะ เพจเขามีเครดิตมีหลักฐานการปล่อยดีด้วยนะครับผม ก็เติมเงินด้วยซองอังเปานะครับผมใครเติมไม่เป็นเขามีวิธีสอนด้วยนะ นี่เลยนะครับผมมาสุ่มฟรีไฟนะครับผมไอดีแรก เล่นตอนโทเค็นคูณร้อยนะครับผมหกสิบบาทได้สามร้อยโทเค็นนะครับตอนนี้มันร้อยโทเค็นแล้วนะคนดูก็สุ่มเลยนะครับ นี่ครับผมได้ร้อยโทเค็นนะไปอีกครับผม ต่อเลยนะครับ โอเคคนดูได้มาอีกหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับตอนนี้มีสองร้อยโทเค็นแล้วนะ โอเคสามร้อยโทเค็นแล้วคนดู สี่ร้อยครับผมไปกันต่อ ห้าร้อยโทเค็นนะคนดูมาแลกไอดีกันนะครับผมผมจะแลกเป็นไอดีหมอเอฟแล้วกันนะครั้งนี้นะครับผมแล้วก็กดแลกไปเลยนะนี่คนดูด้านล่างมีไอดีจริงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกัน นี่เข้าเกมแล้วได้ไอดีจริงไว้คนดูใครอยากสุ่มตามลิงก์ไปเลยนะครับผมรับประกันไม่มีเกลือได้ทุกคน
เป้งโอ้โหไม่ได้ปะ อ้าวโอเคครับออกหนึ่ง ออกหนึ่งนะครับผม โอเคถือว่าพอได้ครับผมไปกันต่อ อือหือ อือหือ โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ นี้ไม่ได้นะ ตอนนี้เหลืออยู่พันเพชรแล้วนะครับ อือหือมันไม่ได้ว่ะเป้ง เป้ง โอ้หินแปลงร่างเอ้าโอเค ได้อีกอันแล้วครับผม จริงผมจะแลกสีแดงก็แลกได้แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ผม ขอไม่แลกดีกว่าผมจะเอาอีกอันนึงเอาสีเขียวไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้เหลือพันเพชรเนาะน่าจะได้อยู่หรอกอีกอันนึง ถ้าเหลือประมาณอีกสองครั้งไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้เอาแล้วนะ ขอเถอะอีกสุดท้ายแล้ว ไม่ออกว่ะ มาอีกครั้งหน้าครั้งสุดท้ายถ้าไม่ออกผมน่าจะเอาแต่สีแดงก็พอนะครับผม ออกเถอะ ออกเถอะโอ้โหไม่ออกว่ะ มาครั้งสุดท้ายครับผม เอาเถอะโอ้โหไม่ออกว่ะ นี่ไงพอรู้ว่าจะเอาเยอะไงไม่ออกเลย สามร้อยเพชรมาเอาให้มันหมดเลยดีกว่ามาคุณดู ถ้าจะใจร้ายขนาดนั้นเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ออกแล้วนะ ออกหรือเปล่าวะ ดูดิ ไม่ออกเลยว่ะ ไม่ออกเลยนะไม่น่าเสียอีกพันเพชรเสียค่าโง่พันเพชรเลยคนดู ไม่น่าเสียค่าโง่พันเพชรเลยมาผมเอาสีแดงนี่แหละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสวมใส่เลย ไม่น่าเสียค่าโง่พันเพชรเลยคนดู <laughs> เดี๋ยวพันเพชรน่าจะเก็บไว้นะผมอยากได้สีเขียวไว้ด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าจะลองสุ่ม เลยว่าจะลองสุ่มดูนะ เห็นว่าลูกซองวะ ลูกซองนี่นะครับผมค่าสแต็กก็ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยก็ทุกคนมาสุ่มกันได้นะเกลือไม่เกลือก็สำหรับผมก็ สองพันแปดร้อย เพชรได้ ได้สามหินอันนี้นะไม่ไม่ใช่ สองพัน ได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย ผมได้มาสามหิน ได้สามพิมพ์เขียวนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะแล้วก็อีกพันอีกประมาณพันเพชรผมก็มาเสียแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมว่าละถ้าได้สามแล้วถ้าเอาอีกอ่ะเกลือแน่นอนนะ ผมน่าจะรู้ตั้งแต่ห้าร้อยแล้วแหละแต่ผมเผื่อเผื่อฟุกไง โอเคคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดติดตาม YouTube กดติดตามเพจ กดติดตาม TikTok ด้วยนะครับผมคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายไปทุกคนโชคดีในการสุ่มนะครับผม